เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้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 ยเราก็ไม่ไหวแล้วไม่จริงกูจะไม่ตายตรงนี้ จะยังไม่ตายเด็ดขาด เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสกันอีกแล้วครับทุกคนแล้วก็วันนี้เรามาต่อกันที่ part 2ของเกม Project Zomboid กันนะครับซึ่ง part แรกเราก็ได้ทำการแบบว่าฟาร์มไปนิดหน่อยนะครับก็คือเป็นการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะแต่ว่าวันนี้นะทุกคนผมจะพาแบบว่าเราจะไปหาทรัพยากรที่มีประโยชน์ของเรามากๆนะผมอย่างแรกเลยที่เราจะไปทำนะผมนั่นก็คือการหารถนะครับแล้วหารถเสร็จปุ๊บอย่างที่2เลยเราก็คือเราจะใช้รถในการไปหาพวกสถานีตำรวจนะในการหาพวกแบบอุปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับผมที่มันสะดวกสบายมากกว่าพวกมีดทำครัวอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่3เลยเราก็คือเราจะทำการไปหายานั่นเองนะผมก็เราก็ต้องเตรียมกระเป๋าสัมภาระไปนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยของพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้แบบว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยมันอาจจะต้องแบบว่าถือของเยอะสักหน่อยผมก็เลยเอากระเป๋าไปด้วยนะมันจะได้แบบว่าถือง่ายๆมันจะได้แบบว่าสะดวกต่อการกลับไปกลับมานะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วก็คือผมรู้สึกว่าผมไม่มีเวลาดูเว้ยทุกคนหลังจากที่ผมเล่นมาใช่ไหมผม <coughs> มาเลย พวกซอมบี้พวกนั้นอ่ะมึงมาเลย ก็คือจากที่ผมเล่นมานะครับทุกคนเราจะเห็นว่าเราไม่มีเวลานาฬิกาบอกนะผมก็ไปรู้มาแล้วว่าถ้ามึงอยากจะมีเวลาบอกเนี่ยคือมึงต้อง แบบว่า ต้องมีนาฬิกานะครับ เอ้ยมาดิเอ้ยเฮ้ยผลักไปก่อน ซึ่งพวกนาฬิกาผมคิดว่าพวกแค่นี้มันน่าจะมีป่ะมันต้องมีใครสักคนแหละมีอ่ะ นาฬิกา มานี่มานี่มาทีละตัวมา เฮ้ย จะกัดตีนกูเลยเฮียไม่ได้กินกูหรอก นี่ตัวนี้มี นาฬิกานี่ไง ไหนลองสวมใส่ที่มือซ้ายเลยเพราะปกติผมใส่มือซ้ายแล้วก็ไม่มีพวกกุญแจรถเลยโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเนี่ยเราได้นาฬิกามาเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลา 10 โมงเช้านะผมคิดว่าน่าเป็นช่วงเช้าเลยนะ ก็รถคันแรกที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็นรถคันนั้นนะครับผมเพราะว่ามันดูสภาพดีมาก ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องหาก็คือ ผมคิดว่ากุญแจรถน่าจะอยู่ในบ้านไม่ก็ซอมบี้รอบๆพวกนี้นะมันต้องมีแน่ๆนะสักตัวหนึ่งงั้นเราทำการค้นซากศพแป๊บ ซากศพพวกนี้ไม่มีว่ะ ก็อยู่ในบ้านจริงๆแต่ว่าไม่เราขอลองเช็คก่อนว่า ไม่ได้ไม่มีกุญแจรถ ตัวด้านหลังเหรอโอ้โห จาก part ที่แล้วนะเราไม่อยากจะใส่กับพวกนี้เลยนะแต่ดูเหมือนว่า มันเลือกไม่ได้ว่ะเราต้องใส่มันว่ะ มันต้องมีสักตัวแหละที่เป็นเจ้าของรถอะ ไม่มีเลยวะ มานี่มานี่มา แหมไม่มีเลย เฮ้ยแล้ว Zombie ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้นี่คุณ นั่นไงผมว่าแหละผมว่ามันต้องมีไหมไอ้สองตัวนี้แบบไอ้สองสามตัวนี้ผมว่ามันต้องมีแน่ๆ โอ้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เองเหรอฮะ ขอเดินทางหยิบมาเลยหยิบมาก่อน ไม่ได้ใส่มือไหนอะแต่หยิบมาก่อนไหนดูหลังบ้านมีไหมเฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอมานะมันต้องมีสิต้องอยู่ในแถวนี้แหละผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละกุญแจรถอะมันไม่หายไปไหนหรอกแต่มันต้องอยู่ในเนี้ยอยู่กับป้าคนนี้หรือเปล่าเออเราลืมคนป้าคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่วะป้ากุญแจไปไว้ไหนป้ากุญแจรถไอ้เหี้ย ต้องการกุญแจรถในการที่แบบว่าคุณจะต้องไปข้างนอกนะไม่อย่างผมต้องทุบรถเลยดีกว่านะ มันไม่มีหรอขอลองวิ่งหา เฮ้ยกุญแจนี่ไงเฮ้ยมาไว้ในชั้นหนังสือแบบนี้ไอ้เหี้ย หยิบเลยหยิบเลยได้กุญแจแล้วกูใส่ไปในช่องกุญแจเลยทั้งนั้น ได้รถแล้วเดี๋ยวเราเปิดท้ายรถก่อนนะครับเราได้กุญแจรถมาแล้วเรียบร้อย ท้ายรถก็จะผมก็จะเอากระเป๋าเดินทางไปใส่ไว้นะครับร้อยเรากินขนมกรอบนิดนึงนะเราหิวข้าวนะครับตอนนี้เราก็หายด้วยเดี๋ยวเข้าไปกินน้ำด้วยดีกว่าเรากินทั้งหมดเลยนะวันนี้เที่ยงแล้วนะข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะครับก็ยังไม่หายหิววะยังไม่หิว ยังไม่หายหิว ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราได้รถละเดี๋ยวเราปิดกระโปรงรถกัน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถไป เสียบกุญแจรถสตาร์ท นี่โอเคคือจากประสบการณ์ของผมนะผมเคยเล่นตัวของ map Riverside มาละดังนั้นผมก็จะรู้ว่าแบบว่าพวกสถานีตำรวจมันอยู่ตรงไหนนะก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะต้องเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา แล้วก็ออกไปที่ถนนใหญ่ก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวก่อนมันใช่ทางนี้เหรอ ขอทะลุได้ปะ เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่พอรถจะพังด้วย สวยแล้ว สวยแล้วไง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 สวยแล้วสวยแล้วไงสวยแล้วไง แล้วมันขี่ทะลุรั้วไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรเราอ้อมไปก็ได้ครับ โอเคเรียบร้อยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือทางนี้มันจะขี่เข้าเมืองหลวงนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้าย คือตัวสถานีตำรวจเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนอกเมืองนิดนึงนะครับก็เลยเราต้องขี่ออกมาทางนี้นะใช่ปะน่าจะทางนี้แหละ นี่สถานีตำรวจนี่ เดี๋ยวเราถอดกุญแจรถก่อนผมมี Zombie ตามมานิดหน่อยวะก็ไม่ถือว่าเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับก่อนที่เข้าไปเฮ้ย เคลียร์เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปข้างในเอ้ยยังเหลืออีกโอ้โห มาเรื่อยๆเลยเข้าไปข้างในก่อน สวัสดีครับขออนุญาตค้นของหน่อยนะครับคุณ ตำรวจไหนๆคุณก็ไม่อยู่ละเอายาไปด้วยด้วยกันเอายาไปด้วย มี Zombie ตัว2ตัวนะเฮ้ยซองกระสุนสวมใส่เลย เราจะเพิ่มช่องกระเป๋ามา1ช่องนะเป็นช่องเก็บใส่พวกนี้นะครับพวกสิ่งของต่างๆพวกปืนสิพูดผิดมันเอาไว้ใส่ปืนแต่ไม่ผิดห้องไหนว่าเป็นห้องปืนปะ ห้อง น่าจะห้องนี้ปะ เฮ้ยมันล็อกว่ะเปิดประตูไง ปลดล็อกประตู ปลดล็อกประตูได้ไหม ปลดล็อกประตูไม่ได้เฮ้ยเรื่องนี้กูก็ซวยสิครับ ไม่มันต้องมีตัวมันต้องมีอันนี้ปะ คือมันต้องมีคนมีกุญแจปะ เนี่ยกุญแจบ้านเนี่ยใช่ไหมนี่ลองใส่ดูก่อนเนี่ยเรามีกุญแจบ้านแล้วเดี๋ยวลองเก็บอันนี้มาด้วยกรรไกรเสื้อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเสื้อหน้าใส่อะเก็บไว้ก่อนขออนุญาตเก็บไว้นี่กุญแจบ้านไหนลองดูซิว่ามันจะเปิดบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยไอเชี่ยได้ไอเชี่ยกุญแจนี้เก็บไว้เลยอันนี้ได้เอ้ยโอ้โห ทุกคนกระสุนคืออย่างเยอะอันนี้คือกระสุนลูกซองอันนี้กระสุน9 มมอันนี้.308อันนี้โอ้โหเพียบ บอกเลยเพียบ โอ้โห ทุกคนเราได้ปืนยาวมาแล้วครับทุกคนนี่เดี๋ยวกดใช้ก่อนหยิบสวมใส่ได้ไหมถือด้วยมือหลักเฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บปืนก่อนขอเก็บปืนไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการเอาปืนพกนี่มาใส่ในช่องปืนซองปืนนี่เรียบร้อยก็จะอยู่ในช่องแบบ quick slot นะครับผมอุ้ยเรามีปืน <laughs> โอ้กูหยิบมาบอกนึงแล้วกูยังมีอีกสองบอกในตู้โอเคเก็บออกมาแล้วก็มีแม็กกระสุนด้วยเอาก็เก็บออกมาให้หมดนะครับใส่กระเป๋าสีชมพูของเราเต็มแล้วโหเต็มไวมากน่าจะมีห้องถัดไปนะถ้าจะไม่ผิด นี่ไงไหนดูซิตรงนี้มีหมวกตำรวจเฮ้ยมีเสื้อคุณตำรวจเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราได้เปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้วเว้ยเพราะว่าคือทุกคนเคยดูเรื่องอันนี้ไหมครับ The Walking Dead อ่ะThe Walking Dead นี่เป็นซีรีส์แบบที่ผมชอบเลยนะมันเป็นซีรีส์นึงที่ผมชอบมากงั้นผมจะสวมใส่เลยถ้างั้นคือ The Walking Dead มันจะเป็นแบบซีรีส์ที่แบบเท่มากๆนี่โอ้โหเราได้ยูนิฟอร์มตำรวจมาแล้วทุกคนหลังจากนี้ใครเห็นเราเขาก็จะคิดว่าเราเป็นตำรวจนะโอ้โหเอพานท้ายใหญ่แก้วเฮ้ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ modify ปืนเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งก่อนอื่นขอเก็บก่อนขอเก็บของก่อน ที่สถานีตำรวจตอนนี้ก็น่าจะหมดตู้แล้วเรียบร้อยนะครับสถานีตำรวจของเมืองเรียกว่าอะไรนะเมืองRiverside นะเมืองที่เราอยู่ชื่อเมือง Riverside ก็เก็บเรียบร้อยแล้วเราจะทำการกลับไปที่รถของเรานะผมแล้วก็กระเป๋าสีชมพูไปเก็บนะเพราะมันตันละเรียบร้อยมันเต็ม โหผมแบบว่าเอาทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับอาวุธนี่คือไว้ท้ายรถคันนี้เลยนะคือกูแบบว่าทิ้งรถคันนี้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เปิด map แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวขอ ping mark ไว้ว่าตรงนี้เป็นสถานีตำรวจนะครับเพื่อที่เราจะได้จดจำได้ดีขึ้น โอเคเรียบร้อยสำหรับตอนนี้ก็เรื่องของอาวุธก็เป็นอันผ่านเรียบร้อยนะทั้งเรื่องรถแล้วก็เรื่องอาวุธนี่ก็คือมีที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้ก็ขาดแค่เรื่องของตัวทรัพยากรในเรื่องของยานะครับเดี๋ยวเราหายาก่อนซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือผมจำได้ว่ามันมีที่หนึ่งนะที่ผมเคยใช้หายานะครับในเมืองนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเป็นเซียนเมืองนี้ผมก็พูดเลยเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่เซียนขับรถนะครับ เอ้ย ตรงนั้นตามมาเพียบเลย ตรงนี้มีอะไรไหมพวกกุญแจกุญแจมีไหมโอ้ตรงนั้นอ๋อผมต้องเก็บให้หมดก่อน เอาละ นี่กูโดนซอมบี้กัดที่ตีนไปหนึ่งครั้งนะครับ เฮ้ย กดเทนี่คุณครั้งเดียวนี่คือมึงมาเป็นฝูงเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชือกกัดแขนเฮ้ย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 ไม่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 ได้เฮ้ยผมเลือดไหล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  ไอ้เหี้ยคือกูมาถึงในเมืองปุ๊บกูก็แบบว่านี่อ่ะพร้อมตายแล้วเหรอนี่รถพยาบาลรถพยาบาลผมว่ามันต้องมีของต้องมีของแน่ๆกุญแจรถไอ้เชี่ย ผมว่าตัวนี้แน่นอนผมว่าตัวนี้มีกุญแจรถ ทุกคนแต่ผมจะตายแล้ว ไม่ได้แล้ว เรากูไม่ไหวแล้วไม่จริงกูจะไม่ตายตรงนี้ จะยังไม่ตายเด็ดขาด จะเต้นแรงกระสับกระส่าย ผมจำได้ว่ามันมีร้านยาแถวนี้ เราต้องเข้าไปร้านยาให้ได้ก่อน ที่มันจะสายเกินไปเหี้ยมันจะสายเกินไปแล้วกูจะตายละไอ้เหี้ยไปแล้วเข้าไปร้านยาให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ถ้าไม่ผิดตรงนี้มาร้านยา ไม่ใช่โซนนี้แน่นอนไม่ใช่โซนนี้ไม่ใช่โซนนี้ คือตอนนี้เราเกิดอาการเริ่มร้อนนะผมแล้วก็เริ่มมีการปวดนะครับรู้สึกเจ็บร่างกายเกิดความผิดปกติแล้วก็มีความกระหายน้ำด้วยมีทุกอย่างเลยตอนนี้ ยกเว้นอาการดี นี่น่าจะร้านนี้แน่นอนร้านนี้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 แน่นอน ร้านนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยคือผมอยู่สู้มากกว่านี้มันจะมีอาการติดเชื้อแน่นอนคือผมคิดว่าผมน่าจะติดเชื้อไปแล้วล่ะคือแบบน่าจะแผลติดเชื้อไม่ได้หมายถึงว่าติดเชื้อซอมบี้นะเราทำการย่องเบาเข้าไปในร้านขายยานะครับ เฮ้ยชุดนี้ทำไมมันชุดแปลกๆอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ใช่เหรออันนี้เป็นพนักงานพยาบาลเหรอเจ้าของร้านเหรอ เจ้าคุมตำรวจเป็นตำรวจเหมือนกัน ฟอร์ม นี่ไงยูนิฟอร์มตำรวจนี่ไงเอาเสื้อคลุมตำรวจออกมาดิอยากได้เสื้อคลุมตำรวจดูเหมือนร้านยามีแต่ผมต้องพังเข้าไปว่ะใช่ไหมมีแต่ต้องพังเข้าไปเท่านั้นใช่ไหมมันไม่มีกุญแจแถวนี้ใช่ปะ เอาละตอนนี้เราเข้ามาในร้านยาได้แล้วนะครับเพราะว่าเราเลือกคือทำได้คือต้องแบบว่าต้องพังกระจกอย่างเดียวนะเราก็หาอะไรกินก่อนด้วยเพราะเราหิวจะตายแล้วนะครับหาอะไรกินก่อนอาการหิวหายไปแล้วแล้วคราวนี้มาหายาก่อนเฮ้ยเราลืมไปว่าเรามีชุดปฐมพยาบาลนี่หว่า เออว่ะ พยาบาลนี่เอาเก็บของให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บต้องเก็บพวกพลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยปิดแผลไปพวกขวดน้ำก็น่าจะจำเป็นนะถ้าสมมติเราเดินทางไกลเนี่ยพวกขวดน้ำนี่น่าจะใช้จำเป็นใช้ได้เลยแต่น้ำอัดลมผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเพิ่มแค่นี้ปะเพิ่มแบบมันจะมีค่าสติอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าลดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใช่นะน่าจะแบบว่าใช้ลดความเครียดอะไรพวกนี้นะแอลกอฮอล์ปิดแผลนี่ไว้ฆ่าเชื้อยังมียาต้านเศร้าโอ้โหของแบบของเยอะมากเอาให้หมดครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันการกลับเข้ามาทีนี่คือแบบมีแต่ยากลำบากมากๆนะเนี่ยแบบตอนนี้เราก็แบบเกิดอาการบาดเจ็บสาหัสแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปในห้องด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราผมว่าผมอยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้ละผมต้องเข้าไปหลังห้องรียาปฏิชีวนะเอาไว้หมดอะไรที่เป็นแพทย์กลัวไปหมดเผื่ออนาคตกูได้สอนทำคลิป <laughs> สอนทำคลิปแบบว่าทำไงถึงเป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ยโหเข้ามาแล้ว กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวมึงหรอกเพราะคุมแพทย์ด้วยเลยกลัวไปเอาไปแม้กระทั่งยูนิฟอร์มมากูแบบว่าความเป็นแพทย์แล้วอะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะทุกคนก็จริงๆตอนนี้ผมก็ควรจะ กลับบ้านนะเตรียมนอนนะครับเพราะว่ามันก็เราจะได้ข้ามคืนที่2ได้ก็คือคืนที่2ถ้าเรากลับถึงบ้านนะถ้าสมมุติว่าเรารอดนะคือเราก็มาไกลมากๆนะสำหรับคืนที่2นี่แต่ก่อนเราจะถึงกลับบ้านผมคิดว่าเราต้องทำแผลก่อน กุญแจอีกแล้วเหรอต้องหากุญแจอีกแล้วเหรองั้นขออนุญาตทำแผลก่อนแล้วกันถ้างั้นนี่มีห้องน้ำไหมที่นี่มันควรจะมีห้องน้ำนะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทำแผลก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งที่พื้นก่อนแล้วเราก็จะเริ่มการทำแผลด้วยการถอดผ้าพันแผลก่อนเคยมีแผลถลอกนิดหน่อยก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะถ้าแผลถลอกก็พลาสเตอร์ปิดแม่งเลยเรียบร้อยถอดผ้าพันแผลตัวนี้สิตัวนี้เลือดไหลด้วยตรงนี้มีเลือดไหลก็ถ้าสมมติว่าเป็นผมก็จะการฆ่าเชื้อนิดหน่อยนะครับแล้วก็โหเลือดไหลนี่คือแบบว่าเลือดมึงลดไวๆนะมึงดูดิเริ่มแบบว่าลดเรื่อยๆที่ร่างกายกูมีการเหมื่อยล้าจากการออกกำลังกายติดเชื้อเนี่ยตัวนี้ติดเชื้อก็ทำการฆ่าเชื้อก่อนนะครับแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็ติดด้วยแอลกอฮอล์พันแผลติดด้วยพลาสเตอร์นะครับเพราะแผลถลอกเฉยๆเรียบร้อยก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ก็หลังจากนี้นะเนื่องจากว่าจริงๆผมอยากได้ห้องนี้เว้ยผมก็คิดว่าผมต้องหาไอ้ซอมบี้ตัวนั้นอะไอ้ซอมบี้ตัวที่แบบว่าผมว่ามันเป็นหมอถ้าผมว่าเป็นต้องหาซอมบี้ตัวนั้นอะไอ้ซอมบี้ตัวที่ที่เป็นชุดหมออะ ไหนไอ้ตัวชุดขาวนี่เหี้ยแต่มันฝูงเลย เฮ้ยพ่อมึง แล้วรถกูอยู่ตรงนั้นอ่ะผมต้องเดินอ้อมไปนะครับตอนนี้มัน 3 ทุ่มแล้วมันมืดแล้วเนี่ยมันมืดมืดมาก <laughs> ตอนนี้มัน 3 ทุ่มแล้วเฮ้ยพวกมึงก็แหมไอ้ก็หรือว่ากูควรจะล่อมาตีทีละตัวดิน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทุกคนตอนนี้นะครับผมมีดสั้นของผมได้แตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เปลี่ยนอาวุธไปเป็นใช้ค้อนแทนแล้วกัน ก็คืออาการตอนนี้ผมน่าจะเริ่มเชื่องช้านะตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วกลับมาใหม่สัญญาฉันจะกลับมาใหม่จะกลับมาล้างแค้น โอเคเรียบร้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ดูจากผ้าพันแผลเดี๋ยวทุกคนมันแบบว่ามันไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะเราต้องพักผ่อนก่อนนะครับสำหรับวันนี้มัน out ตอนนี้มัน ค่อนข้างที่จะดึกมากสำหรับ เวลาของวันนี้ก็วันนี้ก็คงต้องขอ กลับหาที่พักก่อนนะเราจะไม่กลับไปที่เดิมนะทุกคนสำหรับตอนนี้เราจะหาที่พักใหม่นะครับที่มัน ปลอดภัยกว่านี้เพราะว่าตรงเมื่อกี้ที่เราขี่ออกมาเนี่ยคือแบบซอมบี้อยู่เต็มเลยนะ ซึ่งผมมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับเป็นที่ที่ผมเคยใช้ในเซิร์ฟก่อนน่าจะทางนี้นะน่าจะทางนี้น่าจะทางนี้นี่บ้านหลังนี้แหละบ้านสุดซอยเนี่ย บ้านนี้เลยเนี่ยบ้านที่ผมแบบว่าใช้ อยู่เมื่อสมัยก่อนนะตอนที่ผมเล่นแบบว่าเล่นคนเดียวนะผมว่าผมเอานี่มาถือด้วยมือหลักก่อนนะเพราะผมชำนาญพวกอาวุธมีดอาวุธมีคมใช่ผมถนัดอาวุธมีคมก็เลยต้อง หยิบไอ้ตัวนี้มาก่อนเปิดได้เธอขอร้องละ เออ เออ เหี้ยเปิดได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีหลังบ้านตัวหนึ่งวางกระเป๋าก่อนแล้วก็ไปเคลียร์ตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยมีท่านั้นด้วย โอเค เราเปิดไฟก่อนเราทำการมีม่านไหมบ้านหลังนี้มีม่านไหม บ้านนี้ไม่มีม่านเลย ตายแล้วบ้านนี้ไม่มีม่านแล้วควรทำไงเนี่ยช่างมันก่อนช่างเรื่องนั้นก่อนโอเคเรามาดูเรื่องแผลก่อน แผลสกปรกถอดผ้าพันแผลออกก่อนโอเคไหนแผลติดเชื้อด้วย แผลติดเชื้ออย่างนี้ต้องใส่แอลกอฮอล์ครับผมติดเชื้อแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่ด้วยผ้าพันแผล เรียบร้อยไหนดูตัวนี้สิ ตัวนี้น่าจะอาการเจ็บหนักมีเลือดไหลเลือดไหลเร็วมาก ทำการใส่ผ้าพันแผลเรียบร้อยเดี๋ยวต้องทำความสะอาดตัวเองด้วยนะครับทำความสะอาดตัวเองแล้วก็ทำความสะอาดผ้าพันแผลด้วยเดี๋ยวทำความสะอาดผ้าพันแผลก่อนเราขอวางพวกอุปกรณ์สัมภาระนะครับวางสิ่งของเดี๋ยวเรานอนพักนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องนอนพักนะเป็นเวลา 02:30 น.นะเรานอนพักไปก่อนคุณแน่ใจนะครับว่าต้องการนอนพัก yes sir นะครับผมอาการอ่อนล้าเราเริ่มหายไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าข้างนอกนี่มีเสียงเดินเต็มเลยนะแบบเสียง ตื่นมานะครับผมโอ้โหนอนกินบ้านกินเมืองนะไอ้เหี้ยตื่นเที่ยงไอ้เหี้ยโอ้โห แบบกินบ้านกินเมืองจัดโอเคก็ก่อนจะทำการปิดคลิปนะเดี๋ยวเราทำการนี้ก่อนเราทำการแบบว่าทำเซตข้าวเซตของก่อนนะก่อนที่เราจะทำการปิดคลิปนะครับก็อย่างแรกเลยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของอาวุธนะที่เราจะต้องใช้ปืน เอาละครับผมก็สำหรับ part นี้นะทุกคนก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับ part 2นะเพราะว่าเราก็ทำภารกิจลุล่วงนะของ part นี้นั่นก็คือการที่เราไปหาอาวุธนะครับผมหาอาวุธหาพวกรถนะครับผมแล้วก็หายานะครับก็ทำสำเร็จไปทุกอย่างนะครับวันนี้ Day 2นะก็เราก็ไม่ตายด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างของเรานะมันจะถูกสะสมเอาไว้นะครับว่าผมแบบว่าเนี่ยรอดวันที่2แล้วเรียบร้อยนะผมแล้วก็ฆ่าซอมบี้ไปทั้งหมด73ตัว อาวุธที่ใช้บ่อยนะผมเป็นมีดสั้นอะไรมานี้มันก็จะทำการเก็บเอกสารอะไรเงี้ยเก็บความสามารถไปเรื่อยแล้วก็จะเก็บ stat ของเราไปด้วยนะครับเกมนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe วิดีโอนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย